เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็น Toyota Corona ครับ Toyota ท้ายโด่งครับ รถสวยครับแม็กสวยยางดอกดีอึดถึกทนแน่นอนสำหรับท่านที่หารถใช้งานครับคันนี้คุ้มค่าครับ ตัวรถก็อึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบายด้วยพร้อมโอนเจ้าของขายเองเลยครับคันนี้ นะครับซื้อไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับใช้น้ำมันล้วนๆถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวันครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ครับเครื่อง 1,600 ซีซี ปี 97 ภาษี 66 นะครับภาษีปีหน้าเลยใช้ยาวๆแอร์เย็นเพลงเพราะครับล้อแม็กขอบ 17 ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่บางมดนะครับบางมด ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ได้เลือกกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ 49,500 บาทครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับหน้าต่างไฟฟ้าเบาะผ้าสภาพดีครับเบาะไม่ขาดนะครับ ระบบไฟติดครบ ครับกุญแจรีโมทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ